คนจำนวนมากยังมีความเข้าใจผิดว่าน้ำมะนาวนั้นมีฤทธิ์เป็นด่าง เนื่องจากมีช่วงหนึ่งที่ผ่านมามีกระแสโซเชียล เรื่องเกี่ยวกับการนำน้ำมะนาวสดมาดื่มเพื่อป้องกันหรือรักษาโรคบางอย่างได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมะนาวนั้นมีฤทธิ์เป็นกรดหรือด่าง และการดื่มน้ำมะนาวนั้นจะปรับค่า พี เอช ของร่างกายให้มีฤทธิ์เป็นด่าง ได้ตามความเชื่อจริงๆได้หรือไม่ จริงๆแล้วน้ำมะนาวมีค่าความเป็นกรด ซึ่งมีค่า พี เอช อยู่ที่ สองถึงสาม และมีกรดซิตริกเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีเป็นส่วนประกอบหลักของน้ำมะนาว ดังนั้นมะนาวจึงเป็นกรดไม่ใช่ด่างอย่างชัดเจนนะครับ อ้าวแล้วแบบนี้ทำไมมีคนถึงพูดว่าการดื่มน้ำมะนาวน้ำมะนาวจะปรับค่าเลือดและร่างกายของเราให้เป็นด่างได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีแนวคิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าแนวคิด Alkaline Diet นะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ว่าซึ่งเมื่ออาหารบางชนิดมีกรดในปริมาณสูง ผ่านกระบวนการเผาผลาญคือเมตาบอลิซึมของร่างกายไปแล้วจะเหลือซากที่เกิดจากการเผาผลาญนั่นก็คือเหลือแร่ธาตุเถ้าซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ แต่นี้ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่จะมายืนยันการวิจัยนี้นะครับ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยังไม่มีงานวิจัยรองรับที่ชัดเจน และอีกประการหนึ่งที่สำคัญนะครับ ร่างกายของมนุษย์นั้นมีระบบการควบคุมสมดุลการปรับค่า พี เอช ของร่างกายอย่างเข้มงวดมาก แต่น้ำมะนาวประโยชน์ของจริงๆนั้นก็มีนะครับ มีเยอะด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำก็จะได้วิตามินซีที่สูง แต่ต้องดื่มในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารนะครับทำให้รับประทานอาหารได้ดีขึ้น ทำให้กินผักผลไม้ได้มากขึ้น และบางกรณีศึกษามีการบอกว่าสามารถที่จะป้องกันนิ่วในไตได้ แต่ข้อควรระวังก็มีนะครับ ถ้าดื่มน้ำมะนาวในปริมาณเข้มข้นที่สูงเกินไปและดื่มบ่อยเกินไป สารเคลือบฟันจะถูกกัดกร่อน เพราะมะนาวมีความเป็นกรดสูงนะครับ และอาจจะทำให้มีความระคายเคืองที่กระเพาะอาหารได้เช่นกัน